ฮะ ครับผมสวัสดีครับ แล้วผม
นะคะ หลังจากที่เราทำภารกิจที่บ้านเสร็จเนาะนะคะกับตัวเล็ก ไปแล้วนะน้ำตาด่างเงียนๆตึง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  นะคะ
มันลืมกุญแจ
นะคะ เดี๋ยวลูกให้พ่อกุญแจก่อนนะคะ เต้นกันตึ๊ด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 นะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ FC ค่ะ รอชมนะคะ ว่าเราจะมาทำอะไรเนาะนะคะ รดน้ำอีกก่อนนะคะเนาะนะคะ รู้สึกว่าจะแห้งอีกแล้วเนาะนะคะ อากาศร้อนนะคะ สิเด้อเนาะนะคะ ตัวนี้มันเพื่อนอะไรตัวนี้อลีตัวนี้เนาะ ลดให้ก่อนนะคะ นะคะ นี่แล้วก็เดี๋ยวไปดูก่อนพ่อกับลูกทำอะไรกันเนาะ ฮะ วันเนี่ย
ไม่เข้า
ฮะใครนะ
ทีไม่อยู่
เรียกก่อนเรียกก่อนใครเรียกใคร จินไม่อยู่น้องมุกตาทำอะไรเอ่ย นะคะ วันนี้ดีเดย์กับน้องมุกตานะคะ มาทำอะไร มาเก็บผ้าให้ลุงชิดนะคะ ซึ่งเต่าด้านหลังบ้านเนาะนะคะนี่ก็จะเป็นส่วนหลังบ้านเด้อค่ะเด้อนะคะ ไอ้บอยู่นะต้องเก็บสักหน่อยนะคะเดี๋ยวฝนตกห้ำเนาะนะคะไม่งั้นก็ลมแรงเดี๋ยวร่วงสกปรกนะคะทีละครึ่งดีกว่าดีเดย์ เข้ามาอีก กิโลนะดีเดย์ดีเดย์กิโลเด้
เอาตะกร้าให้นะ เดี๋ยวก่อนเนื้อแขนผ่า
อ่ะโอเคเอาให้ โอ้ย เอาไปกันป้าตาเดินหาพ่อเร็วๆนะคะเร็วๆลูกยุงมายุงมายุงมา เดิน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  เดิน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  เปิดไฟได้บ้างเนี่ย เปิดแล้วมึงเนาะ
อืม
มีไฟนะ FC เนาะนะคะเราจะมองมุมกว้างๆนะคะ นี่ก็ได้ พ่ออยู่นี่ นะคะมาดูแลให้เลยเด้อนะคะสำหรับเสื้อผ้านะคะเราเก็บให้อ้ายเลยเด้อนะคะ หลายตัวทีเดียวเนาะนะคะ น่าจะเต็มตู้เนาะนะคะเต็มตู้เลย FC นะคะ ขึ้นให้หมดเลย ที่แขวนอยู่หลังบ้านนะคะ
คนไหนอ่ะ
ใคร
คนไหน
ใครเหรอ
คนไหน
ใครอะไรยังไง
คน
พ่ออยู่บ้านลุงชิดเห็นไหมอยู่ในบ้านลุงชิดเก็บผ้าให้ลุงชิดก่อน เดี๋ยวฝนลมมาเนาะไม่งั้นก็ลมหนาวนะคะทำให้ร่วงนะคะสกปรกนะคะ
ดูดู
อย่าปิดลูกอย่าปิดประตูเปิดก่อน
ดูดูดู
เยอะไหมนะคะ
น้ำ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 
เอ๊ะใครเอ่ย ตัวเล็ก ปลาเสร็จแล้วปิดตู้ให้เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยนะคะ เก็บเข้าตู้ให้แล้วเด้อนะคะเมียนเก็บให้คักจับดีขนาดได้นี่ นี่นะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะคะ นะคะ เก็บให้อยู่จะได้มีเสียงเนาะนะคะ ปิดไฟด้วย
ผมบ้างจะปิดประตูให้ลุงชิน
พ่อปิดประตูก่อน กุญแจล่ะ กุญแจอยู่ไหน เรียบร้อยดึงอีกทีสิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ค่อยๆทำเนาะนะคะเอาจนให้อยู่นะคะ
อย่างวะ
รู้สึกว่าจะเสียนะลูกบิดนั่นดีๆนะ นะคะ
เอา อย่างวะ
งานนี้มีซ่อมเลยค่ะ FC นะคะ หลังจากที่ดูแล้วมันไม่ล็อกเนาะนะคะ ดีๆขันออกมาดูก่อนตรวจเช็ค ภายในนะคะ <laughs> มันเป็นแต่รูปมันตรวจเช็คภายในอยู่สั่น น่าจะได้แล้วเนาะทีนี้เนาะได้ไหม จ้าเอ๋ โอเคเรียบร้อยค่ะ FC นะคะสำหรับบ้านเนาะนะคะปิดให้เรียบร้อยแล้วเด้อไอซีเด้อนะคะปลอดภัยนะตอนนี้เราล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะหลังจากที่ล็อกแล้วมันไม่อยู่เนาะนะคะ หลังจากที่เรานะคะเก็บผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะก็มารดน้ำต่อนะ FC เนาะนะคะ ต่อกันอีกเลยนะคะ ได้ ไม่เสียชีวิตนะคะ นี่เราก็มาดูแลบ้านให้พี่อีกเช่นเคยเนาะนะคะเก็บผ้านะคะ เก็บต้นไม้นะคะ สิเด้อฮอดให้เจ้าเด้อต้นไม้ต้นตอนี่ก็ได้ ชอบต้นไม้แบบนี้มากค่ะ FC สวยนะคะ ต้นแบบนี้นะคะ เป็นอะไรนะไทรเกาหลีเนาะนะคะ ถึงละ รดนะคะ ให้ชุ่มให้ชื้นเลยเนาะนะคะ เพราะว่าต้นไม้น่าจะแพงเนาะนะคะเอาอย่าให้เราเสียดายเหมือนกันเนาะนะคะ ไม่ให้เพิ่นตายนะคะ นี่คือลิ้นมังกรนะคะ ฮะ นะคะก็จะเสร็จแล้วค่ะนะคะตอนนี้เนาะนะคะต้นไม้ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วเนาะนะคะ เราก็ได้รดเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็ดูแลบ้านนะคะ ในส่วนที่แบบว่าเก็บผ้าเก็บผ่อนให้อ้ายเนาะนะคะอย่ามันเปียกไหม หาลมฝนลมแห้งมาอย่างซี่โอ้ยกองเงือกข้างล่างสิจังใดเนาะนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับรดต้นไม้กับเก็บผ้าเนาะนะคะ นะคะ ดูแลบ้านช่วยพี่ด้วยเนาะนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ดีเดย์ Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ